ต้น Red hot poker ไม่มีหัวนะจ๊ะข้างล่างเขา ส้มได้ข้อมูลมาว่า เขาใช้หน่อจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ ต้นของเขาไม่ชอบแฉะจ้ะไม่ชอบน้ำ ชอบแห้งจ้ะ แล้วก็ผึ้งแมลงภู่ชอบไต่ตอม แล้วก็หอยทาก หอยทากก็ชอบมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ที่บ้านส้มไม่ได้ปลูกจ้ะก็ แอบชื่นชมของชาวบ้านเขา หรือไม่ก็ตามสวนสาธารณะจ้ะ ชอบตรงที่ว่า สีแดงอยู่ตรงปลายแล้วก็ สีเหลืองอ่อนๆ หรือ จะว่าสีอะไรก็ได้จ้ะนี่จ้ะอยู่ข้างล่าง ดูแล้วบางครั้งก็เหมือนไอติมจ้ะตอนอยู่เมืองไทย ดูดไอติม ชอบมากๆ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นจ้ะ ถ้าเห็นแล้วส้มจะรีบเข้าไปถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปชอบมาก ดีที่เขามาเกิดในอังกฤษได้จ้ะเมืองหนาวเขาก็เกิดได้ สภาวะหนาวร้อนเขาก็เกิดได้สุดยอดจ้ะ แต่ขอให้ รากเขาอย่าเปียกแฉะเท่านั้นแหละจ้ะเพื่อนๆ ดูสิจ๊ะผึ้งก็ทำงานหนัก ไต่ตอมเอาเกสร ดอกนี้ก็ ใกล้จะโรยแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆถึงยอด อันนี้ก็กำลังไปเรื่อยๆจ้ะ ส่วนแมลงภู่ก็ ชอบที่สุดจ้ะ ชอบสุดยอด แล้วนี่ก็ดอกอ่อนของเขาจ้ะนี่ดอกอ่อนยังไม่ไปไกล แล้วนี่กำลังจะบานจ้ะนี่ กำลังจะบานนะจ๊ะเพื่อนๆ ดอกอ่อนเขา สุดท้ายนี้ ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าที่ยังติดตามส้มนะจ๊ะ และสำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มทำคลิป ต่อไป ด้วยนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสดชื่นจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า บ๊ายบายจ้า รัก FC ทุกๆท่านนะจ๊ะ love love จ้า